พี่น้องกับบ่าวรวมอยู่กับท่านประธานกรรมาธิการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ วันนี้ครับเห็นทีมงานคณะกรรมาธิการลงมาที่สกลนครหลายท่านเลยครับ วันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับท่านครับ
ครับอยากจะขออนุญาตกราบเรียนว่าผมชื่อนายอัครวัฒน์
ฮะ
อัศวเหม
ครับ
นะครับเป็นประธานกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรม
ครับ
ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีกรรมาธิการประธานกรรมาธิการเนี่ยสามสิบห้า สามสิบห้าท่านเนื่องจากว่ามีสามสิบห้าคณะ
อืม ครับ
คณะหนึ่งก็มีสิบห้าคน
ครับ
นะครับประกอบด้วยสสสมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ ในแต่ละคณะเนี่ยเกือบทุกพรรคการเมือง
อืม
นะครับผมเองเป็น สสจังหวัดสมุทรปราการ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ กรรมาธิการเราเนี่ยมีหนึ่งคนในกรรมาธิการก็คือสสสกุณาสารนันท์
ครับ
หรือคุณนกเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เอ่อเป็นเอ่อเป็น เป็นสสที่อยู่ในจังหวัดสกลนคร
ครับ
เพราะนั้น กรรมาธิการเราก็มีความเป็นห่วงนะครับ
อืม
ในกรรมาธิการทุกคนว่าแต่ละคนเนี่ยในพื้นที่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยนอกจาก ทั่วประเทศแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงไหม นะครับก็สกลนครก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่เราก็ต้องลงมาดูด้วยเช่นกัน
ฮะ
ถึงแม้ว่าเวลาเงื่อนเวลาในสภาเนี่ยมันจะเหลือไม่มากแล้วนะครับ
ฮะ
มันจะหมดสมัยประชุมเนี่ย หมดเลยสิ้นสุดเลยเนี่ยประมาณ เอ่อยี่สิบวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันสิบหก
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยตัวกับผมเองได้มีโอกาสลงสกลนครมาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเป็นประธานกรรมาธิการแล้วนะครับจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดแรก
อืมครับ ฮะ
นะครับที่เราลงมาก่อนเลย อยากจะขออนุญาตกราบเรียนว่าเราลงมาในครั้งแรกนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าเราไม่รู้พื้นที่เท่ากับสสสกุณาสารนันท์แน่นอน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอลงมาปั๊บเนี่ยเราเข้าไปในพื้นที่ เราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากผู้ว่าผู้ว่าการจังหวัด
ครับ
นะฮะเมื่อก่อนนี้เป็นท่านมนต์สิทธิ์
ฮะครับ
นะครับเป็นผู้ว่าการจังหวัด สมัยนั้นเนี่ยท่านก็มาต้อนรับเรา พอลงพื้นที่เนี่ยเราเดินทางไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า สกลนครเนี่ยพื้นที่ที่เราเดินทางไปเนี่ย จะเป็นดินลูกรัง
อืมฮะ
นะฮะดินลูกรัง แล้วก็พอเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าชาวบ้านเองเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างที่จะมากเหลือเกิน
ฮะ
นะครับเนื่องจากว่าดินลูกรังเนี่ยปลูกพืชอะไรก็ปลูกปลูกยาก
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถนนหนทางเองนะครับ บางที่ก็ยังเป็นดินแดงอยู่เลย
ฮะ
นะวันที่เราลงไปเนี่ยเราก็ขับรถตาม นะฮะชาวบ้านขับรถตามชาวบ้านไปอำเภอวานรนิวาสเนี่ยแหละนะฮะเดินเข้าไปตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เดินเข้าไปขับรถตามไปเนี่ย
ฮะ ครับ
มันมีฝุ่นฟัน
อืม
ฝุ่นนะฮะที่เป็นที่เราวิ่งไปนะฝุ่นมันกระจายฟุ้งเต็มแดงไปหมด
อืมอืมอืม
เราก็มีความส่วนตัวว่าเออนะจังหวัดสกลนครเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ จะต้องมีปัญหาในการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก
ครับ
นะครับเราก็เลยลงมาแล้วก็มาทำโครงการ โครงการที่เราเริ่มต้นจากกรรมาธิการเราก็คือโครงการ จังหวัดสกลนครโมเดล
ครับ
นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ว่า จังหวัดสกลนครเนี่ยเป็นจังหวัดสกลนครโมเดลเนี่ยเราก็มาดูว่าสกลนครเนี่ยจะเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกรอย่างไร
ครับ
นะครับเอ่อจะทำวิสาหกิจชุมชนเนี่ยให้มีความเข้มแข็งอย่างไร อันนี้เป็นประเด็นที่เรามองอยู่ว่าเพื่อประโยชน์ประชาชนจริงๆ
อืม ครับ ครับ
ก็ลงมาร่วมร่วมกับอาจารย์กนกวงศ์ตงานนะครับแล้วก็ตัวผมแล้วก็สสสกุณาสารนันท์
ครับ
นะครับลงมาก็มาร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยในเขตพื้นที่นะครับทำโครงการดังกล่าว เมื่อทำโครงการไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถามว่าเราไม่ได้ทำกันเล่นๆแต่เราทำจริงๆในในอดีตเนี่ยทำปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนแรกชาวบ้านนะครับเกษตรกร
ครับ
นะฮะก็ไม่เข้าใจเราเหมือนกันว่าเอ๊ะเรามาเนี่ยมาเล่นๆหรือเปล่า
อืม มามาทำไม มาเล่น ๆไหม <chuckles>
มาดูเสร็จแล้วคงจะกลับไม่ทำอะไรต่อแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่
ครับ <chuckles> ครับ
มันทำกันจริงๆ
อืม
ทำแล้วมีการตามงานมีการ มีการตามงานแล้วก็ต่อยอดงาน
ครับ
นะครับทำกันจนสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้เราเข้าถึงชาวบ้าน
อืม
มากพอควรแล้วนะครับในกรณีแต่ว่าต้องยกความดีทั้งหมดให้กับสสสกุณาสารนันท์
ครับ
สสในเขตพื้นที่ซึ่งเขาจะเป็นตัวรันตามงานนะครับ
อือ ๆ ๆๆ
ด้วยเช่นกันแต่ว่าลงมาครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันมาอีกบริบทหนึ่ง ของเดิมเนี่ยมันมาในกรณีที่เราได้ร่วมมือกับกระทรวง
อืม
การอุดมศึกษา
ครับ
นะฮะวิจัยนวัตกรรมนะฮะอุดมศึกษานะครับซึ่งจะเป็นกระทรวงอวซึ่งกระทรวงดังกล่าวเนี่ยคุมมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
นะครับ เอ่อพอเราลงมาตรงครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ร่วมกับอาจารย์มหาลัยเพราะนั้นเราก็มี ความร่วมมือกับอาจารย์มหาลัยอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยมาเปิดประเด็นใหม่ในครั้งนี้นะครับโดยความคิดดังกล่าวเนี่ยเกิดจากอาจารย์กนก วงศ์ตงานซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านลาออกจากสส
ครับ ครับ
แล้วนะครับแต่เดิมทีเดียวท่านเป็นประธานอนุกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรม เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจฐานราก
อืม ครับ
ท่านท่านลาออกแล้วตอนนี้คุณสกุณาสารนันท์เนี่ย ก็มาเป็นมาเป็นประธานแทนนะครับ
อืมครับ
ในในเงื่อนเวลาดังกล่าว
ครับ
นี้พอลงมาปั๊บเนี่ยก็จะมาดูว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่งวดนี้เนี่ยเราลงมาเนื่องจากว่าลงมากับท่านสสนิกรจำนง
ครับ
ซึ่งท่านมาเป็นอนุอยู่ในคณะกรรมาธิการของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมด้วย
ครับ
ลงมาตรงนี้ปั๊บเนี่ย ด้วยบารมีนะครับของอาจารย์กนกที่ย้ายไปอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาแล้ว
อืมครับ
นะครับแล้วก็สสสสนิกรจำนงเนี่ยก็มีรองปลัด
ครับ
นะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยลงลังมาด้วย
คร บๆ ครับ
ลงมาด้วยก็จะมีถ้ารองถ้ารองปลัดเนี่ยลงมาปั๊บมาราชการด้วยมาร่วมด้วยก็จะมีกรมใน
ครับ ครับ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเดินทางตามมา
อืม
หลายคน ก็เลยมาจุดประกายว่าเราจะเริ่มโครงการใหม่อีกโครงการหนึ่งเป็นเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
เราเราได้มีโอกาสไปดูป่าชุมชน ป่าครอบครัว
อืมครับ ๆ
เราก็จะดูว่าป่าดังกล่าวนี้เนี่ยสองประเด็นคือจะหาประโยชน์ในป่าอย่างไร
ครับ
นะครับคือไม่ได้ไปบุกรุกป่านะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องการปลูกพืชหรือเก็บเห็ด อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเขามีวิธีการเขาอยู่อาหารในป่าครับ
อืม อาหารในป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จะดำเนินการอย่างไรอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยมันมีเรื่องคาร์บอนเครดิต
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของโลกร้อน
อือ ๆ ๆ
climate change มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะฮะเราก็มาดูกันว่าจะดำเนินการอย่างไรเพื่อจะทำให้ป่าครอบครัวเนี่ยหาประโยชน์ได้
อืม
นะครับในกรณีที่ขายคาร์บอนเครดิตให้กับโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราก็ลงมาเพื่อดำเนินการอย่างนี้ด้วยเช่นกัน
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าใจว่าไม่รู้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าของสมัยสภานี้ด้วยซ้ำไปที่
สมัยสภานี้ ครับ
ครับเนื่องจากว่าเงื่อนเงื่อนเวลาที่จะอยู่ได้เนี่ยมันก็จะสมัยประชุมมันจะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบแปด
ครับ ครับ
กุมภาพันธ์เดือนหน้านะครับแล้วก็หมดสมัยประชุม
อืมเดือนหน้านี้เองครับ ครับ
นะครับแล้วก็ก็คงจะเตรียมตัวที่จะต้องไปเลือกตั้งกันใหม่
อืม
นะตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับก็เลยลงมาในครั้งนี้แต่ลงมาก็ได้รับความร่วมมือต้อนรับจาก ข้าราชการนะครับในพื้นที่อย่างดี
ครับ
นะครับทั้งในอำเภอวานรนิวาสท่าน นายกท้องถิ่นนะครับพร้อมกับข้าราชการ
ครับ
ในกรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
ก็ลงมาร่วมกันก็ได้มีการพูดคุยกันอันนี้ก็จุดประกายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ผมก็ดีใจแทน
อืม
ประชาชนนะครับในเขตของ ในจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าจะเป็นดินแดนแหล่ง แหล่งอารยธรรมทาง ทางธรรมะแล้ว
ครับ
นะครับโดยมีครูบาอาจารย์ที่เป็นเกจิอาจารย์สูงสุดในสายปฏิบัติคืออาจารย์มั่นภูริทัต
อืม ครับ
อยู่ที่วัดป่าหนองผือแล้ว
ครับ
นะครับก็ยังมีข้าราชการที่น่ารัก
ครับ
นะครับให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการเราอีกด้วยเช่นกันแล้วข้อที่จริงแล้วก็มีมหาวิทยาลัยของรัฐที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่มีความน่ารัก
ครับ
ที่ยินดีจะร่วมมือกันด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านนายอำเภอวานรนิวาสด้วย
ครับ อืม
นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากรรมาธิการลงมาในครั้งนี้คงจะสร้างประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับประชาชนในประชาชนในเขตของจังหวัดสกลนครโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอวานรนิวาส
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั้นก็หวังว่าสิ่งที่กรรมาธิการได้มีโอกาสได้ดำเนินการจัดทำนั้นเราทำตามหน้าที่นะครับในฐานะที่เป็นสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม ครับ
เราทำตามหน้าที่ในฐานะที่อยู่ในกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรม
ครับ
นะครับเพื่อพัฒนานะครับหรือแก้ไขปัญหาทางด้านโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมนั้นเพื่อเศรษฐกิจฐานราก
อืม
แล้วก็เพื่อเศรษฐกิจประเทศนะเพื่อขับเคลื่อนประเทศ
ครับ
แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมนั้นเพื่อสร้างผลประโยชน์สาธารณะนะครับแต่ว่ายังขาดอีกข้อหนึ่งที่กำลังจะทำอยู่คือสร้างนักวิทยาศาสตร์เลย
อื
นะครับ
มครับ
ก็ขอเวลานิดหนึ่งนะครับให้ไปตามวัตถุประสงค์สี่อย่างที่เราคุยกันไว้ในกรรมาธิการนะครับสุดท้ายนี้ปีใหม่นะครับผมก็ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ ได้เลยครับ ครับ
ในจังหวัดสกลนครนะครับที่ดูรายการนี้นะครับปีนี้เป็นปีกระต่าย นะครับปีเสือกำลังจะหมดไปเข้าใจว่าถ้าดูตามปีปฏิทินเนี่ยปีเสือหมดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วนะครับแต่ว่าถ้าตามปีปฏิทินเนี่ยปีเสือจะหมดไปวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด นะครับมกราคม
อืม
สองพันห้าร้อยสิบ หกสิบห้า หกสิบหก
ฮะ
แล้วนะครับ ปีกระต่ายที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคิดสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนา กรรมาธิการเราก็จะ เคียงคู่นะครับกับประชาชนในจังหวัดสกลนครด้วยนะอีกจังหวัดหนึ่งครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ